สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของพิกุลค่ะ สรรพคุณของพิกุลนะคะ 1. ใช้เป็นยาบำรุงโลหิต ในส่วนของดอก แก่น แก่นที่ราก และก็รากค่ะ 2. แก่นที่รากและดอกแห้งใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ ส่วนดอกสดใช้เข้ายาหอมช่วยบำรุงหัวใจเช่นกันค่ะ 3. ขอนดอก ดอกแห้ง ช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น 4. เปลือกต้นช่วยคุมธาตุในร่างกาย 5. ดอก ราก ช่วยแก้โลหิต เปลือกต้นฆ่าพิษโลหิต 6. ใบ ช่วยแก้เลือดตีขึ้นให้สลบไป แก้เลือดตีขึ้นถึงกับตาเหลือง 7. ดอกแห้งช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย 8. ดอกแห้งช่วยแก้หอบ 9. ใบ ช่วยแก้หืด 10. แก่นใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้จับ แก้ไข้หมดสติ แก้ไข้คลั่งเพ้อ 11. ดอกแห้งช่วยแก้อาการร้อนใน 12. ผลสุกใช้รับประทานแก้อาการปวดศีรษะ 13. ดอกแห้งใช้ป่นทำเป็นยานัตถุ์ 14. เปลือกต้นช่วยรักษาโรคคอ 15. เปลือกต้นผลสุกใช้รับประทานแก้โรคในลำคอและปาก 16. ดอกแห้งช่วยแก้อาการเจ็บคอ 17. เปลือกต้นใช้เป็นยาอมกลั้วคอล้างปาก แก้โรคเหงือกอักเสบเหงือกบวม 18. เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำเกลือ ช่วยแก้อาการปวดฟัน ช่วยทำให้ฟันแน่น แก้ฟันโยก ช่วยฆ่าแมงกินฟันที่ทำให้ฟันผุ 19. เปลือกต้นช่วยรักษาอาการปากเปื่อย 20. ดอกแห้งช่วยขับเสมหะ แก้เสมหะ ละลายเสมหะ 21. รากและดอกใช้ปรุงเป็นยาแก้ลม ระบบไหลเวียนทางโลหิต ช่วยขับเสมหะที่เกิดจากลม 22. ขอนดอกช่วยบำรุงปอด 23. ดอกสด ดอกแห้ง ผลดิบและเปลือก เปลือกต้น ราก ช่วยแก้อาการท้องเสีย 24. เมล็ดนำมาตำให้ละเอียดแล้วทำเป็นยาเม็ดสำหรับสวนทวารหรือทำเป็นยาเหน็บทวารเด็กเมื่อมีอาการท้องผูก ช่วยแก้โรคท้องผูก 25. แก่นที่รากช่วยขับลม 26 ใบช่วยรักษาไส้ด้วน ไส้ลาม 27 ใบ แก่น มีสรรพคุณฆ่าพยาธิ ช่วยแก้ตัวพยาธิ 28 เมล็ดใช้เป็นยาขับปัสสาวะ 29 ใบช่วยรักษากามโรค ฆ่าเชื้อกามโรค 30 ดอกแห้ง ราก ช่วยแก้ตกโลหิต ประโยชน์ของพิกุลนะคะ เช่น ผลพิกุลสามารถใช้รับประทานเป็นอาหารหรือผลไม้ของคนและสัตว์ได้ ดอกพิกุลมีกลิ่นหอมเย็นนิยมนำมาใช้บูชาพระ น้ำจากดอกใช้ล้างปากล้างคอได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ